สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอสมลุยตามติดชีวิตพ่อลูกอ่อนนะครับพ่อพ่อ วันนี้พ่อพ่อ อ่ามาตัดหญ้าสวนครับ เอ๊ะ ตัดหญ้าสวนมาลองเครื่องใหม่ด้วยครับพ่อพ่อ ไอ้ เพิ่งซื้อมาครับ Maruyama ครับ ยังไม่ได้ตัดเป็นทางการนะครับเพิ่งไปทดสอบตัดหญ้าที่บ้านนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเครื่องเล็กครับน้ำหนักเบา นี่ครับพ่อพ่อ น้ำหนักเบาครับ ตัวนี้ ห้ากิโล ก็ เดี๋ยวพ่อพ่อจะลองใบมีดที่มากับเครื่องเลยนะครับ แต่ก็เอาตัวนี้มาสำรองครับ นี่ครับ ไปตัดมะละกอ เฮ้ยหรือว่าเปลี่ยนเลย เดี๋ยวพ่อพ่อจะ เปลี่ยนนะครับ ใบตัดหญ้ามะละกอ ดีกว่า นี่ฮะน้ำมันไม่ถึงครึ่งลิตรนะครับเพราะว่าทดสอบ ตัดที่บ้านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อพ่อขอเปลี่ยน ใบตัดใหม่ก่อน หญ้ามันรกครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับพ่อพ่อง่ายมากๆแท้ ปุ๊บ นี่ อันนี้เราผสมเสร็จแล้วนะครับสอง เขาหลุม ขอเปลี่ยนใบตัดหญ้าหน่อย ชึบ รุ่นนี้ครับนี่ครับ โอ้โห เห็นกันไหมครับพ่อพ่อ เห็นอยู่เนาะ ให้ดูจัดๆใช้ประแจหกเหลี่ยมครับแทงเข้าไปครับ หมุนหาล็อกก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าได้แล้วครับตึกเลยเมื่อกี้ แล้วก็ใช้บล็อกหัวเทียนครับ ตัวนี้เป็นเกลียวซ้ายนะพ่อพ่อตอนออกก็คือต้องหมุน มาทางนี้นะครับ ตอนออกนี่ครับหมุนตามเข็มนาฬิกาครับ แปลกดีครับ เพิ่ม นี่ครับใบ ตัวนี้ที่รีวิวไปนะครับเป็น ตัวนี้สิบนิ้วนะครับสองร้อยยี่ สองร้อยห้าสิบห้ามิลแล้วก็หนา หนึ่งจุดสอง นะครับสามสิบสี่ฟัน พอจะเปลี่ยน ใส่ นี่ครับเราต้องหันฝั่งนี้นะครับขึ้นข้างบน ดังนั้นเรา หงายเครื่องขึ้นเราก็ต้องหันแบบนี้ลงครับ ปึ๊บ พอดีครับพ่อพ่อ ไหน เดี๋ยวหามุมใหม่ ได้แล้ว ก็ใส่ประกับเข้าไปครับมันก็จะมีฟันเฟืองนะพ่อพ่อนะ นี่ครับ สิบฟันเฟือง ให้มันลงล็อกครับ แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับเป็นการ ยึดครับ ใช้บล็อกหัวเทียน เอาให้แน่นนะพ่อๆนะ <laughs> ความปลอดภัยของเราครับปึ๊บ อ่ะ อ่ะ แน่นไปก็เกี่ยวขาดครับ อ่ะอ่ะอยู่ละ นี่ครับพ่อพ่อ แขกไม่ได้รับเชิญ เห็นกันไหมครับ สามตัว เน้นๆนี่ฮะหนึ่งสองสามไม่กลัวเลยนะครับพ่อพ่อโอ้โห สงสัยหิวจัด อ่ะ เช็คอีกที ขอเช็ค อ่ะเพื่อความมั่นใจครับ อย่าเอาตึงมือไม่ได้นะพ่อพ่อนะต้องแน่นนะ ความปลอดภัยของตัวเอง ดูสิ โอ้ โอเค นี่ครับเครื่องรุ่นนี้หงายท้องได้ครับ เราก็มาดูตรงนี้ก่อน มันจะติด ใบบางใบไหมโอ้ไม่ติดครับพ่อพ่อโอเคพอดีเลยนี่ครับ อ่ะ นี่ครับก็จะเห็น นี่ครับ Maruyama นะครับ Made in Japan แล้วก็ เอส เค เอส ห้า นะครับอยากเหนียว เขาบอกว่าทน พ่อใส่น้ำมันไง ปึ๊บ ใส่ลงไปนะครับอันนี้ผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยครับพ่อพ่อ วันนี้พ่อพ่อทำคลิปเปลี่ยนใบมีดนะฮะ ใบตัดทรงมะละกอนะครับ จาก ใบวงเดือนนะครับเป็นทรงมะละกอ แล้วก็จะทดสอบสตาร์ทให้พ่อพ่อได้ฟังเสียงกันนะครับ รุ่นนี้ไม่มีสวิตช์เปิดปิดครับพ่อพ่อ <laughs> นี่ครับรุ่นนี้ เปิดปิดกดปุ่มตรงนี้ครับนี่ครับ สตาร์ทอย่างเดียวแล้วก็ stop นะครับ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวเครื่องให้ดูครับว่าของแท้หรือเปล่า หรือของเทียม น่าจะของแท้นะพ่อพ่อมีเลข อ่าเขาเรียก serial นะครับ โอเค อะไรอย่างดีเลย แล้วก็เนียน เดี๋ยวพ่อพ่อจะปั๊มก่อนก่อนสตาร์ทนะครับพ่อพ่อนี่ครับ มันจะมีลูกยางครับลูกยางล่อน้ำมันครับ ได้ยินเสียงไหมฮะอีกอีกอีก อ่ะโอเคนี่ครับ น้ำมันก็จะไหลย้อนคืนถือว่าโอเคใช้ได้แล้ว เต็มแล้ว เดี๋ยวพ่อจะสตาร์ทให้ดูนะครับ อันนี้ลานสตาร์ทหนักนะครับ โอ้ลืมลืมปิดโช้คครับพ่อพ่อ <laughs> ต้องปิดโช้คก่อนครับโช้คอยู่ฝั่งนี้ฮะดันลงก่อน ลืมเลย อ่าใกล้จะติดแบบนี้นะครับเขาบอก ดูในรีวิวแล้วก็ อ่านในคู่มือ ให้เปิดโช้คเลยนะครับพ่อพ่อ ดันโช้คขึ้น นี่ครับโช้คอยู่ตรงนี้ครับนี่ฮะดันลงเมื่อกี้นี่ฮะแล้วก็ดันขึ้น อ่ะ อีกทีนึง เขาบอกพอเปิดปุ๊บติดเลยนะฮะเขาบอก ตึงมือครับ โอ้ เสียงดีครับพ่อพ่อ เสียงดีเสียงดีนี่ฮะคันล็อกคันเร่งครับ เอาประมาณนี้ลองดู อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับพ่อพ่อ <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าตัดหญ้าโชว์นะครับพ่อพ่อ ว่าจะเป็นยังไงของ Maruyama นะครับ อ่ะปิดนะครับพ่อพ่อ นี่ฮะกดตรงนี้เลยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับพ่อพ่อ แล้วเจอกันใหม่ครับ